ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวาค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 21:30 น.ทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านได้พบกับเซียนจริงพระแท้ครับกับอาจารย์สมานคลองสามแล้วครับ
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube นะคะ พิมพ์คำว่ารายการตามเซียนส่องพระ
ครับผม
นะคะก็เลือกวันที่จะรับชมได้เลยแต่ละตอนด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานบุญต่างๆของทางวัดนะคะการเช่าจองวัตถุมงคล
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นตำหนิชี้ชัดของเซียนพระ
ใช่ครับ คือคลิกดูได้ฮะ4 ตอนเบรกหนึ่งก็มี4ตอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะ
สามารถเลือกรับชมได้เลย
ใช่ครับนะฮะก็ครับผม
ค่ะ บางท่านชมแล้วพออาจารย์สมานบอกตำหนิชี้ชัดแล้วจดไม่ทัน หรือว่าฟังแล้วยังข้องใจอยู่
ใช่ครับ
หรืออาจจะเพิ่งได้พระมาในมือ
ครับผม
ก็สามารถเรียกได้ว่านำมาตรวจสอบกันได้
ครับก็มีหลายๆท่านฮะแฟนรายการก็หลายๆคนนะส่งมาให้ผมโอ้โหเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็บางครั้งผมก็เกรงใจก็ไม่กล้าบอกว่าพระไม่ค่อยดีนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นย้อนยุคขึ้นมาหรือว่าเป็นพระล้อพิมพ์ขึ้นมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็พยายามนะฮะ ก็เห็นใจนะฮะก็อยากให้แท้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้แท้จริงๆนะครับก็ขอบคุณนะฮะที่ส่งมาให้ดูด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงของรางวัลประจำเดือนนี้นะฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกโดยการส่ง SMS นะคะ 4642203 นะคะ ก็ใกล้จะจับรางวัลกันนะคะเพื่อลุ้นรับของรางวัลของเดือนนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับนะฮะรางวัลแรกก็เป็นหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับเป็นเหรียญถิ่นกำเนิดนะฮะเนื้อเงินนะฮะอันนี้จะสร้างมาเยอะนะครับแล้วก็หลวงพ่อบอกอะของหลวงพ่อเหลืออยู่เหรียญเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะก็มามอบให้แฟนรายการให้มาเป็นของรางวัลให้แฟนรายการนะฮะอันนี้เป็นของส่วนตัวของหลวงพ่อนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะหลวงพ่อมามอบให้เลยมีแค่เหรียญเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับ1รางวัลครับ
เป็นเนื้อเงินแท้
ใช่ครับ
ค่ะนะคะ รางวัลต่อไปนะคะ เป็นเหรียญอภิมหาเศรษฐี
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วก็หายากแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
นะคะอันนี้เป็นเนื้อนวาหน้ากากเงินนะคะ เขาจะไม่มีให้เช่าบูชาอันนี้เนี่ยจะเป็นแจกเฉพาะกรรมการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ มอบให้สำหรับแฟนๆรายการจำนวน1รางวัล
ครับท่านที่ได้ไปก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของทางวัดเลย
ค่ะ
นะครับหนึ่งรางวัลครับ
ค่ะ
นะครับรางวัลต่อไปเป็น
รูปหล่อนะคะของคุณแม่บุญเรือน
ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อเงินแท้
เนื้อเงินแท้นะฮะจัดสร้าง109องค์เท่านั้นนะครับมอบ
ค่ะ 108 องค์
108องค์นะฮะผมเพิ่มมาจากไหนองค์นะฮะไม่รู้นะ
ค่ะ พี่กบแอบเก็บไว้เอง1 องค์นะคะ
นะครับ 108องค์นะครับมอบให้กับคุณผู้ชม1รางวัลนะครับเป็นเนื้อเงินแท้นะครับ
ค่ะ
นะครับ1รางวัลนะครับคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับ
ค่ะ ของที่วัดสารนาถนะคะนอกจากนั้นยังได้รับเป็นเนื้อชนวนด้วยนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
อีกจำนวน 10 รางวัลนะคะเป็นรางวัลต่อไป
ใช่ครับ
ก็คือเรียกได้ว่าของรางวัลเดือนนี้เนี่ยเยอะมากๆจริงๆ
นะฮะ ครับฮะอันนี้ 10รางวัลนะครับมอบให้คุณผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เช่าบูชาก็รอรับรางวัลกันไป
ค่ะ รอลุ้น
ครับรอลุ้นนะฮะครับผมนะรางวัลต่อไปนะครับก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะฮะอันนี้พิมพ์โอ้โหผมถือว่าสวยงามและใกล้เคียงที่สุดสำหรับที่อาจารย์จะสร้างออกมานะฮะเป็นพิมพ์ใกล้เคียงของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีมากเลยนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
และนี้ก็ด้านหน้านี่เป็นพลอยเสกนะฮะเป็นพลอยเสกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ชินพรนะมอบให้นะครับผมไปรับกับมือเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาหลายวาระแล้วนะฮะ
นอกจากนั้นยังได้เป็นผงพายกุมารด้วย
ผงพายกุมารด้วยนะครับอันนี้จำนวน3รางวัลนะครับ
ค่ะ
เนื้อขาว3รางวัลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเนื้อดำอีก3รางวัลนะครับ
ค่ะ
ผมแล้วก็จะเป็นเนื้อไม้นะฮะเนื้อไม้นี่คือเนื้อพิเศษเพราะเนื้อไม้เนี่ย หมดแล้วนะฮะผมมีอยู่5องค์ก็เลยมามอบไป3องค์
อืมค่ะ
นะครับ นะฮะคือเช่าที่ผมก็ไม่มีแล้วเพราะเนื้อไม้หมดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็อีก3รางวัล
ค่ะมอบให้พิเศษสำหรับแฟนๆรายการ
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะนะคะนอกจากนั้นยังมีพระพุทโธนะคะของคุณแม่บุญเรือน
นะครับ ครับผม
นะคะอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นวัตถุมงคลของวัดสารนาถ
ครับ
นะคะจะมีด้วยกัน3สีก็คือสีขาวนะคะมอบให้จำนวน5รางวัล
ครับ ครับ
สีเขียว5รางวัลนะคะแล้วก็สีแดงอีก5รางวัล
ครับผม ครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเลยสำหรับคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมเป็นพระพุทโธน้อยใครคล้องใส่บูชารัตนาติดตัวแล้วจะเกิดความสิริมงคล
ค่ะ ค่ะ
1 คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเอามาอธิษฐาน นะคะและระลึกถึงคุณแม่ระลึกถึง
ค่ะ
พุทโธน้อยแล้วก็คุณผู้ชมเอาไปแช่น้ำต้องเลี่ยมพลาสติกก่อนนะ แล้วก็ทำเป็น
แนะนำให้ไปเลี่ยมกันน้ำ
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ให้ทำเป็นน้ำมนต์
ครับ
เอาไว้ล้างหน้าหรือว่าให้ทำจากน้ำดื่มก็เอาไว้ดื่มกินเป็นน้ำมนต์แล้วก็ให้ระลึกนะคะคุณแม่คุณผู้ชมที่สั่งวัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนไว้ยี่หวาส่งไปพร้อมคาถา
ครับ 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 ครับ
แล้วก็รูปถ่ายของคุณแม่นะคะคุณผู้ชมพยายามหลับตาแล้วนึกหน้าคุณแม่บุญเรือนให้ได้แล้วก็อธิษฐานขอท่าน
ครับ
ค่ะ
ครับและจะเกิดความสำลิดผลนะครับนะฮะรางวัลต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่อ่องทิตธรรมโมนะฮะตอนนี้กระแสร้อนแรงมาแรงมากสำหรับหลวงปู่อ่องนะฮะอันนี้เป็นเหรียญเม็ดฟักทองนะฮะใหญ่กับเม็ดแตงหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็มอบให้จำนวน10รางวัลนะครับ
ค่ะเป็นเนื้อชนวน
ครับเป็นเหรียญพรมยินดี
ค่ะ
นะครับ88นะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีเป็นสมเด็จเปียกนะคะเนื้อสีเขียวของหลวงปู่อ่องทิตาธรรมโมนะคะก็อันนี้เป็นการแจกวันงานนะคะงานของกริ่งสายลบพระพุทธเจ้า
นะครับ ใช่ครับ ครับผม ครับ
ก็นำมามอบให้กับแฟนๆรายการจำนวน10รางวัล
ครับที่กล่าวมาทั้งนี้ทั้งนั้นคือมีโค้ดและหมายเลขกำกับ
นะคะ ใช่ค่ะทุกรายการที่บอกมานะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะร่วมลุ้นรับของรางวัลกันก็ส่งเข้ามาได้นะคะที่เบอร์
ใช่ครับ
42203 นะคะพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งเข้ามาร่วมลุ้นรับของรางวัลกันค่ะ
ครับผม ใช่ครับทีนี้มาเข้างานบุญนะครับก็สำหรับหลวงปู่เก่งธนวโรนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็มี พิธีเทเขาเรียกว่า ฝังลูกนิมิตฉลองพระอุโบสถนะครับ
ฉลองค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็รวมเขาเรียก ร่วมเชิญกัน
เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยนะคะก็คือว่าจะมีงานเนี่ย3วันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ นะฮะ ครับ
จะเริ่มตั้งแต่วันที่6พฤษภาคม
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นงานสมโภชซึ่งจะมีงานตลอดทั้งคืน
ครับ ฮะ
นะคะหรือว่าคุณผู้ชมจะไปร่วมงานวันที่7ก็จะเป็นการปิดทองฝังลูกนิมิต
ครับ ฮะ
นะคะวันที่8เนี่ยก็จะเป็นการตัดหวายฝังลูกนิมิตถือว่าเป็นการฉลองโบสถ์ที่เสร็จสมบูรณ์
ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ก็บอกเคล็ดลับนิดนึงฮะสำหรับท่านใดที่ไปร่วมทำบุญแล้วนะฮะก็เดินขึ้นไปที่โบสถ์ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็หาสตังค์นะฮะเป็นเหรียญเงินนะฮะเป็นเหรียญเงินด้วยเป็นเหรียญสีทองด้วยนะฮะเป็นเหรียญบาทเหรียญ 2 บาท
ค่ะ เหรียญนี้เหรียญ 2 บาทแล้วก็สีทอง
ครับสีทองเป็นเหรียญเงินเหรียญทองนะฮะ
ค่ะ
และอธิษฐานแล้วก็โยนลงไปในหลุม
หลุมที่เขาจะฝังลูกนิมิต
<coughs> ขออภัยครับ ทั้งหมดมี9 หลุม
ค่ะ
นะฮะใส่ให้ครบ9หลุม
ค่ะ
นะฮะและอธิษฐานไว้เงินทองเราจะได้ไม่ขาดกระเป๋า
อ
ไม่ขาดมือมีเงินตลอดมีทองตลอดนะฮะอธิษฐานให้ดีๆนะฮะการขึ้นนะก็เรียกฝังลูกนิมิตเนี่ยใครๆก็อยากไปเพราะถือเป็น
ืม ค่ะ
งานบุญงานใหญ่
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นการสร้างโบสถ์เนี่ยสร้างด้วยคนเดียวไม่ได้รับบุญไม่ไหวแต่นี้ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะฮะหลายๆหลายๆท่านหลายๆแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเคล็ดลับนะฮะเอาเหรียญเงินเหรียญทองนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องทองครับไม่ต้องทองคำนะฮะ
ค่ะใครเอาทองเดี๋ยวจะไปรอ
เหรียญเงินเหรียญบาทนะฮะแล้วก็เหรียญ2บาทเป็นเหรียญสีทองนะฮะอธิษฐานจิตนะครับ9หลุมใส่ให้ครบ9หลุม
ใช่ค่ะ อื
นะครับหลุมละ 2-3 บาทเนี่ยใส่ไปนะครับอธิษฐานแล้วใส่ให้ครบ9หลุม
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเขาก็จะฝังไว้ลงไปในนั้น
ค่ะถือเป็นเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างที่พี่กบแนะนำให้สำหรับท่านที่ไปร่วมงานนะคะถ้ามีโอกาสไปที่วัด
นะฮะ ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะก็หลวงปู่เก่งธนวโรนะฮะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ ผมศรัทธาและเคารพมากนะฮะเป็นพระที่เมตตาสูงสุดแล้วก็พุทธคมนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดสำหรับหลวงปู่เก่งนะฮะเก่งจริงๆสมชื่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมนะท่านมรณภาพโดยอายุ 93 ปี
ค่ะ
นะฮะทุกวันนี้ปัจจุบัน สรีระท่านยังเหมือนคนนอนหลับธรรมดา
ใช่ค่ะ
นะครับผมทีนี้มาพูดถึงหลวงปู่บุญนะฮะวัดบ้านบักมี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันที่
10 เมษา
10 เมษายนนะครับนะฮะอันนี้ก็ใกล้แล้วนะฮะเดือนหน้านี้แหละครับ10
ค่ะ
เมษายนขอเชิญร่วมนะฮะมุทิตาจิตนะครับนะฮะฉลองอายุครบ8รอบ 96 ปีนะฮะหลวงปู่บุญนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะร่วมเป็นเจ้าภาพลงทานก็ได้หรือว่าจะเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพ ลองโทรมาสอบถามที่วัดดูนะฮะว่าที่วัดมีอะไรที่เราจะต้องอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดเพราะหลวงปู่ท่านเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำทุกวัน หลวงปู่นี่น่ารักมากทำทุกวันเดินทำนู่นทำนี่ที่วัดเนี่ยท่านจะไม่หยุดทำแม้แต่วันเดียวท่านบอกกำหนดลมหายใจการทำท่านเนี่ยจะพุทเข้าโทออก
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านจะทำกำหนดลมหายใจของท่านตลอด
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพจิตท่านก็เลยเบิกบานฮะการทำงานแล้วท่านบอกอันเนี้ยเคล็ดลับอายุยืนเลย
อืมค่ะ เป็น ค่ะ
ทำงานตลอดนะฮะไม่มีใครใช้ท่านนะฮะ ผมจริงๆอยากจะนำรูปหลายๆรูปที่ว่าท่านแบกของหนักๆเดี๋ยวแฟนรายการหรือหลายๆท่านเนี่ยหาผม เอาพระอายุเยอะๆมาทรมานนี่ไม่มีใครบอกให้ท่านทำท่านทำของท่านเอง
ค่ะเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว
ห้ามก็ไม่ได้ ห้ามท่านก็ไม่ได้เพราะท่านจะทำของท่าน
ค่ะ
นะเพราะเป็นกิจวัตรท่านบางทีก็นั่งศาล เขาเรียก
ใบอะไรคะ
ฮะ ศาลไม้ไผ่ฮะเพื่อทำ
ค่ะ
ฉัตร ท่านทำของท่านทั้งวัน
ค่ะ
นะฮะวันไหนไปถ้าเห็นท่านอยู่กุฏิไม่ใช่ฮะท่านจะนั่งจะเดินอยู่ที่นู่นที่นี่
อืม ค่ะ
จะเห็นภาพน่ารักน่ารักเงี้ยถ้าใครไปที่วัดนะจะเห็นอยู่ตลอดนะฮะเพราะท่านจะกิจของสงฆ์ท่านจะทำอยู่เนืองนิด
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับจนทำให้พระลูกวัดเนี่ย
ก็ต้องขยันไปด้วยใช่ค่ะเพราะว่า
ขยันทั้งวัด <laughs> อยู่เฉยก็ไม่ได้เพราะ
ใช่เพราะว่า
นะฮะเจ้าวาดขยันขนาดนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่อยากจะชักชวนคุณผู้ชมสามารถไปร่วมบุญกันได้นะคะอยู่ใกล้ก็แวะไปที่วัดได้เลยโดยตรงหรือว่าท่านที่ไม่สะดวกไปก็ลองสอบถามเบอร์ที่หน้าจอนะคะว่ามีงานบุญอะไรที่จะพอร่วมกันร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับนะฮะมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยจะร่วมเป็นทำบุญลงทานก็ได้นะฮะหรือว่าจะ
ค่ะ
สละปัจจุปัจจัยเราร่วมสร้างวัดกับหลวงปู่นะเรานี่
ค่ะท่านอาจจะกำลังมีบูรณะอะไรอยู่ก็ล่าสุดยี่หว่าเห็นพี่กบทำบุญอะไรที่ว่าซื้อพรม
ลูกช้าง ใช่ พรม นะครับนะฮะก็ซื้อพรมถวายท่านไปถึงหนึ่งผืน 3,000 บาทเพราะว่าท่านรู้สึกจะ10ผืนมั้งในงานวันนี้เขาจะมีต้องใช้
ค่ะ อ๋อต้องใช้ ค่ะก็ลองสอบถามรายละเอียดที่เบอร์หน้าจอเลยว่าอยากจะร่วมบุญทางด้านไหนบ้าง
นะครับ ครับนะฮะ
นะคะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเจ้าภาพอย่างที่หวาย้ำนะคะคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าภาพอะไรที่ว่าใหญ่โตหรือว่าทำบุญเยอะๆนะคะเน้นทำบุญ
ครับ
บ่อยๆดีกว่าเนาะแต่ว่าคือตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์ของท่านไม่ต้องมากนะคะแต่ว่าให้ตั้งใจเวลาทำบุญเนี่ยให้ตั้งใจในการขอแล้วก็อธิษฐาน
ครับผม ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็บุญอันนี้จะได้ส่งถึงเขาเรียกว่าได้ผลกลับมา
สำลิดผล
ใช่
นะครับผม
ทำบุญมากแต่ว่าเสียดายสตังค์เนี่ยไม่ได้บุญนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม นะฮะบางคนแค่นั่งดูหน้าจอเนี่ยโมทนาบุญก็ได้บุญแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วเราเดี๋ยวก็อธิษฐานเอา นะครับของพันนี้มันอยู่ที่จิตศรัทธาเรา
ค่ะ ค่ะ
ศรัทธามากก็ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใช่ค่ะ
นะฮะ
พอดีว่าจะเล่าอย่างหลวงพ่อคูณท่านเล่าให้ฟังว่าอย่างตอนที่พระพุทธเจ้า
ครับ
ที่เป็นเขาเรียกว่าพระเวสสันดรใช่ไหมคะคือต้องมีเป็น10
ครับ
ชาติก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยชาติที่เป็นพระเวสสันดรเนี่ยท่านได้มอบกัณหาชาลี
ใช่ครับ ลูกรักทั้งคู่เลย
กัณหาชาลีเป็นลูกแท้ๆมอบให้กับชูชกไปนะคะพระนางมัทรีหรือเปล่าคะถ้าจำชื่อไม่ผิดก็เหมือนกับว่าบอกพระพุทธเจ้าว่าก็โมทนาบุญก็คือเหมือนกับว่าท่านก็โมทนาบุญไปหลวงพ่อบอกว่าเนี่ย
ครับ ฮะ มัสซี ฮะ ครับ
แค่พระนางมัทรีโมทนาบุญเนี่ยก็คือว่าถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเลยว่าไม่มีกำลังทรัพย์ก็ไม่เป็นไรนะคะโมทนาบุญกับพวกเราที่ร่วมบุญกันไป
ครับผมนะฮะก็เดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ